อาร์ เอ็กซ์ วี ห้าเจ็ดสาม เป็น receiver แบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel ให้คุณเพลิดเพลินไปกับคุณภาพระดับ High Definition ทั้งภาพและเสียง หากคุณไม่ได้ติดตั้งระบบเสียงเป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นั่นหมายถึงเป็นเพียง ห้าจุดหนึ่ง Channel คุณสามารถใช้โซน B Function เพื่อเพิ่มเป็นระบบ สอง Channel ไปยังพื้นที่ส่วนอื่นของบ้านได้ เป็นการเพิ่มระบบลำโพงหลักซ้ายขวาอีกหนึ่งคู่ด้วย receiver เพียงตัวเดียว หรือเรียกว่า Bi-Amp Compatible Main Speakers ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ทางด้านหน้าไม่ได้เป็นเพียงการเชื่อมต่อเพื่อเล่นเพลงเท่านั้น แต่ยังสามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์ iOS ของท่าน เช่น iPad ได้อีกด้วย อาร์ เอ็กซ์ วี ห้าเจ็ดสาม รองรับการเล่นวิดีโอคุณภาพระดับ โฟร์ เค และวิดีโอแบบ สาม มิติได้ เป็นอีกขั้นแห่งการรับชมภาพคุณภาพสูง อาร์ เอ็กซ์ วี ห้าเจ็ดสาม ไม่ได้รองรับการใช้งาน AirPlay เพียงอย่างเดียว แต่ยังรองรับการใช้งานแบบเครือข่าย ซึ่งจะทำให้คุณสามารถรับฟังวิทยุออนไลน์ทั่วโลกได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน สถานี เพื่อความเพลิดเพลินในทุกการรับชม Receiver ตัวนี้สามารถปรับให้อยู่ในระบบประหยัดพลังงานหรือ Eco Mode ได้ โดยจะลดการใช้พลังงานลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดเสียงรบกวนได้ดียิ่งขึ้น ด้วยระบบ AirPlay ระบบควบคุมผ่านเครือข่าย รองรับการเล่นวิดีโอหลากหลายรูปแบบ และอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ วี ห้าเจ็ดสาม เป็นอุปกรณ์สำหรับเล่นเพลง และวิดีโอที่ดีที่สุดสำหรับคุณ